ดวงความรักวันที่ 6-12 ตุลาคม 2568 จะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ
ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักสัปดาห์นี้อบอุ่นเป็นพิเศษ คนมีคู่จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น มีช่วงเวลาที่ได้แชร์ความฝัน ความคิด หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน แล้วทำให้เข้าใจกันมากกว่าเดิม อาจมีโมเมนต์ที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันใช่จริง ๆ ส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่ทำให้หัวใจคุณเหมือนถูกเปิดไฟ เขาจะเข้ามาด้วยท่าทีอ่อนโยน และค่อยๆทำให้คุณเริ่มเปิดใจอย่างเป็นธรรมชาติ
ดวงความรักของคนเกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ 6-12 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักของคุณจะมีทั้งรอยยิ้ม และการทดสอบเล็กๆ คนมีคู่ต้องระวังการเข้าใจผิดเรื่องคำพูด เพราะคุณพูดตรงไป แต่เขาอาจตีความไปอีกแบบ อย่างไรก็ตาม พอเคลียร์ใจกันแล้ว ความรักกลับแน่นแฟ้นกว่าเดิม เพราะต่างคนต่างเรียนรู้วิธีเข้าใจกัน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้คุยกับใครสักคนที่ทำให้คุณหัวใจเต้นแรงตั้งแต่แรกเจอ ความสัมพันธ์จะเริ่มจากการแซวเล่นกัน แต่กลับกลายเป็นความรู้สึกจริงจัง ที่ทำให้คุณไม่อยากหยุดคุยเลย
ดวงความรักของคนเกิดวันพุธ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักในสัปดาห์นี้เปรียบเหมือนการจิบชาร้อนในวันฝนตก อบอุ่นและเยียวยาใจ คนมีคู่จะได้อยู่ด้วยกันในบรรยากาศสงบสงบ อาจไม่หวือหวา แต่กลับรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นในความสัมพันธ์ หากมีปัญหาใจก็จะได้พูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา แล้วพบว่ามีคนคอยรับฟังอย่างจริงใจ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่คุยแล้วรู้สึกเหมือนคลื่นตรงกัน การสนทนาจะลื่นไหลแบบไม่ต้องพยายาม และคุณจะรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้เขา
ดวงความรักของคนเกิดวันพฤหัสบดี ระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักช่วงนี้เต็มไปด้วยความห่วงใย คนมีคู่จะได้รับการดูแลเล็กๆ ที่ทำให้คุณยิ้มไม่หยุด เช่นการโทรถาม การแอบซื้อของที่คุณชอบ หรือการทำบางสิ่งเพื่อคุณโดยไม่ต้องขอ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำให้รักมั่นคงยิ่งขึ้น ส่วนคนโสด คุณจะเจอคนที่ทำให้ใจอ่อนลง เขาจะเข้ามาแบบไม่รีบร้อน แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ และทำให้คุณอยากลองเปิดใจอีกครั้ง แม้คุณเคยปิดประตูรักไว้แน่นแค่ไหน
ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักของคุณมาในโทนโรแมนติก คนมีคู่จะมีโมเมนต์หวานๆ แบบไม่ทันตั้งตัว เช่น การเซอร์ไพรส์เล็กๆ ที่ทำให้คุณเขินทั้งวัน ความสัมพันธ์ช่วงนี้จะมีแต่ความรู้สึกดีที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนคุณเริ่มวาดภาพอนาคตร่วมกัน ส่วนคนโสดจะมีใครบางคนที่เข้ามา แล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนเจอคนคุ้นเคย แม้เพิ่งรู้จักกันไม่นาน แต่กลับทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย เหมือนเจอบ้านของหัวใจ
ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ 6-12 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักสัปดาห์นี้มีทั้งสุขและความท้าทาย คนมีคู่บางครั้งอาจรู้สึกห่างๆ หรือมีภาระงานที่ทำให้ไม่ได้เจอกันเท่าที่ควร จนใจคุณมีบ่นบ้าง แต่เมื่อได้ใช้เวลาร่วมกัน ความรู้สึกจะกลับมาชัดเจนและหวานเหมือนเดิม ความสัมพันธ์จะเรียนรู้การให้พื้นที่และความเข้าใจ ส่วนคนโสดต้องระวังคนที่เข้ามา แต่ยังไม่จริงใจมากพอ คุณควรใช้เวลาในการสังเกต เพราะหากเขาผ่านการทดสอบใจไปได้ เขาอาจกลายเป็นคนสำคัญของคุณจริงๆ
ดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักสัปดาห์นี้สดใสและเต็มไปด้วยความสนุกสนาน คนมีคู่จะมีช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บางคู่มีโอกาสไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ทำให้ยิ่งผูกพันกันมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าความรักไม่ใช่แค่หวาน แต่ยังเป็นมิตรภาพที่ลึกซึ้ง ส่วนคนโสด คุณจะเจอใครบางคนที่ทำให้โลกทั้งใบของคุณดูมีสีสันขึ้น เขาจะเป็นคุณที่ทำให้คุณตื่นเต้น มีความสุข และอาจเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้จริงจังในเร็วๆนี้ จบแล้วค่ะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูดวงเรื่องอื่นๆ หรือคลิปเต็ม ก็เข้าไปดูในช่องได้เลย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ